ย้อนอดีตก่อนดังไม่ได้ชื่อลิซ่า เปิดต้นตระกูลเก่า ลิซ่าลลิษา ลาบุรีรัมย์มาเกาหลี เปลี่ยนใหม่ทั้งตัวไม่ให้เหลือเค้าเดิม นับเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญอีกครั้งของวงการเคป๊อปเมื่อ YG Entertainment ได้ส่งสี่สาววง Blackpink ให้ไปขึ้นแสดงโชว์บนเวที งานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่อย่าง MTV Video Music Award 2022 พร้อมคว้ารางวัลติดมือมาได้สำเร็จ โดยหนึ่งในสมาชิกวงอย่างลิซ่าลลิษามโนบาลยังได้สร้างปรากฏการณ์ให้หลายคนเป็นที่พูดถึงกับความสำเร็จครั้งสำคัญของเธอที่สามารถชนะรางวัลในสาขา Best K-pop จากผลงานเพลงลลิสา ลิซ่าแบล็คพิงค์คือเด็กสาวที่เกิดและเติบโตในจังหวัดบุรีรัมย์ โดยใช้ชื่อเดิมที่หลายคนอาจไม่คุ้นหูว่าปราณปริยา พร้อมชื่อเล่นดังเดิมของเธอที่เคยกลายเป็นไวรัลบนโลกโซเชียลมีเดียอยู่ช่วงหนึ่งว่าปอกแป๊กก่อนเปลี่ยนเป็นลิซ่าในเวลาต่อมา หากจะพูดว่าลิซ่าคือเด็กที่คลุกคลีอยู่กับสายทางดนตรี การเต้น และงานเอนเตอร์เทนเมนต์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็คงจะไม่ผิดนัก เพราะเมื่อลิซ่าอายุได้ 4 ปี ลิซ่าก็เริ่มเต้นและร่วมลงแข่งขันในโครงการ To Be Number One และอีกมากมาย ซึ่งเป็นดั่งประตูนำทางที่ทำให้ลิซ่าได้ฝึกฝนตัวเองอยู่เรื่อยๆ ก่อนที่ในปี 2010 ชีวิตของเด็กผู้หญิงที่ชื่อลิซ่าจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเมื่อค่าย YG Entertainment จากประเทศเกาหลีใต้ได้บินลัดฟ้ามาเปิดออดิชั่นที่เมืองไทย เพื่อเฟ้นหาศิลปินฝึกหัดของค่าย และด้วยความชื่นชอบในอุตสาหกรรมเพลง K-POP เป็นทุนเดิมอยู่แล้วของลิซ่าจึงทำให้เธอตัดสินใจร่วมออดิชั่นในครั้งนั้นด้วยความมั่นใจ สร้างความประทับใจให้กับคณะกรรมการอย่างมาก และผ่านการคัดเลือกเขาเป็นศิลปินฝึกหัดของ YG Entertainment ในเวลาต่อมาผ่านเวลาไปเกือบ 2 ปี ในฐานะของศิลปินฝึกหัดของค่ายดังที่ต้องอดทนเรียนรู้ทักษะใหม่ๆอยู่เสมอ จนกระทั่งในช่วงปี 2012 ที่ค่าย YG Entertainment ได้เผยแพร่คลิปเต้นของลิซ่าลงบน YouTube ในชื่อ Who That Girl ซึ่งสามารถเรียกความสนใจจากเหล่าสาวก K-POP ได้อย่างมากทีเดียว หลังจากนั้นลิซ่าก็ปรากฏตัวอยู่ในมิวสิกวิดีโอของศิลปินชื่อดัง และเริ่มปรากฏตัวในสื่อสาธารณะมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเวลาในการเป็นศิลปินฝึกหัดผ่านไปถึง 5 ปี ฝันของลิซ่าก็กลายเป็นจริง ซึ่งเธอได้เดบิวต์ในฐานะของสมาชิกวง Blackpink ร่วมกับเพื่อนๆร่วมค่ายอีก 3 คน นั่นคือเจนนี่ โรเซ่ และจีซู พร้อมเปิดตัวด้วยเพลง Whistle ที่สร้างปรากฏการณ์ All Kill ทันทีบนชาร์ตเพลงทุกชาร์ตในประเทศเกาหลีใต้